HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Exos Heroes นะครับ ในคลิป HappyGachaDay วันนี้นะฮะ น้อง Estelle มาแล้ว เป็นวันที่เอ่อสี่เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ น้อง Estelle เรามาดูกันก่อน Estelle เป็นระดับดาวฟุ้งฟิ้งนะครับ ดาวทองฟุ้งฟิ้ง นี่ก็พริบด้วย skill ของน้องอ่ะดูคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นตัว heal แล้วก็สามารถฟื้นชีพได้หนึ่งครั้งด้วยนะ อืม เป็นดาวทองฟุ้งฟิ้งนะครับ ดู rate กันก่อน rate จะอยู่ เอ่อ Estelle จะเป็นระดับโชคชะตานะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เฟสคอร์นะ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะออก Estelle ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตรงนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สาม นะครับ ถ้าเกิดว่าโชคชะตาออก Estelle จะมีโอกาสออกมากที่สุดเนาะ เอ่อ สุ่ม ยี่สิบแปด ครั้งการันตี หนึ่งตัว ก็ประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับ อืม ไป เดี๋ยววันนี้ดูกันว่าผมจะสักกี่ครั้งเชียว อืม ครั้งที่หนึ่ง skip เหมือนเดิมนะ ข้ามเลย โอ้โห สรุปครั้งที่หนึ่งครับ การันตีหนึ่งตัว ฮอวัน <laughs> การันตีตัวม่วงหนึ่งตัวนะครับ นี่ ไป ครั้งที่สองต่อ ข้ามเลย ครั้งที่สอง อ่า ม่วงสองตัวครับ ครั้งที่สาม พอสคริปต์แล้วมันจะไปไวๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมตัดข้ามไปให้หมดเลย มาแล้วครับผม อ่ะ มาแล้ว อ่า แต่มันจะต้องเป็นสีฟ้าครับ ไอ้นี่มาอีกแล้ว <laughs> ได้ที่กิจกรรมด้วยนะ แล้วก็ได้แจกผมได้ประมาณสามตัวสี่ตัวแล้วนะ นายฟลิน เฮ้ย แต่มันเก่งนะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ลองใช้ดูแล้วตัวนี้ใช้ได้ครับ เก่งเลย ต่อไปครับ ครั้งที่สี่แล้ว skip โอ้ย เรียบร้อย <laughs> หนึ่งม่วง ครั้งที่ห้า ปึ๊บ
A new
โอ้โห ครั้งที่ห้าก็หนึ่งม่วงครับผม ครั้งที่หก เอ้ยสองม่วง เดี๋ยวมารอรอเปิดประตูก่อนดีกว่า
A new companion has arrived.
เอ้า โอ้โห ครั้งที่ห้าก็สามม่วงครับผม ไม่ใช่ครั้งที่ห้าสิ ไปครั้งที่หกแล้ว ไปครั้งที่เจ็ดแล้วครับ <laughs> โอ้ย
A new companion has arrived.
ปึ๊บ โอ้ ครั้งที่เจ็ด ได้สองม่วงครับ ครั้งที่แปด การันตีแน่นอนครับครั้งนี้
A new companion has arrived.
ขอครึ่งทางก็พอแล้วนะ แค่ครึ่งทาง ขอเหอะ มาแล้ว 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 ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสาม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มา โอ้โห ใช่ครับผม มาแล้ว มาแล้ว จะใช่ไหม จะใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> เอ
Please don't
อ มีแล้วนะครับตัวนี้ เออ ดอกก้านะฮะ
The clumsy can help no one.
เออ บ้าจริงเชียว ไม่เป็นไรครับ ไป ไปต่อ สรุปนะครับ ครั้งนี้เป็นดอก้า เอ่อ ดาวฟรุ้งฟริ้งหนึ่งตัว ครั้งที่เก้าครับผม ส
A new companion has arrived.
คริป ครั้งที่เก้าครับ ม่วงสี่ ครั้งที่สิบ ครั้งที่สิบนี่ เจ็ดพัน เพชรแล้วนะ อืม
A new companion has arrived.
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยโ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 ย โอ้โห ฟัก โอ้ ไม่ใช่ครับ มาอีกแล้วครับผม บวกให้เต็มห้าครับ ไปกันให้สุด ไปเลยแม่งนำ โอเค ครั้งที่สิบนะครับ หนึ่งทองสองม่วง ครั้งที่สิบเอ็ด สิบสี่ ครั้งคือครึ่งทาง
A new companion has arrived.
โอ้โห ครั้งที่สิบเอ็ด สองม่วงครับผม ครั้งที่สิบเอ็ด ครั้งที่สิบสอง กดเลย เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เป็นเฟทคอร์ โอ้
It'll be a full house.
โอ้
I can handle myself.
ตัวนี้ยังไม่มีครับ อืม ไอเดนเนี่ย โอ้ย อ่า เรียบร้อยนะครับ โอ้ เป็น tier ฟ้าให้ไอเดน เออ โอเคเลยอะ ครั้งที่สิบสามครับ กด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 
A new
สี่ดาวสี่ตัว เออสี่ดาวสี่ตัวนะครับ ตัวม่วงสี่ตัว ครั้งที่สิบห้า เอ้ย ครั้งที่สิบสี่นะครับ เมื่อกี้ครั้งที่สิบสาม
A new companion has arrived.
ครึ่งทางแล้วครับ โอ้โห ม่วงอีกสี่ ครั้งที่สิบห้าครับ มือละ ครั้งนี้ดูแย่ๆครับ ดูแย่ๆไป
A new com-
โอ้โห ครั้งที่สิบห้า ก็ยังไม่ได้นะฮะ สิบหก หัวร้อนละ <laughs> เออ เดี๋ยวให้มันเปิดประตูก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าต้องรอให้มันเปิดประตูก่อนนะ
A new companion has arrived.
สลับกันไป เปิดละอ่ะ กดละ มาแล้ว เปิดประตูมิสุ <laughs> ใช้ได้จริงๆ อ่ะ ไม่ใช่ มันจะไป
You thought you could defeat me?
โอ้
Silly peasant.
โอ้ย
Gareth, such a vulgar opportunist.
โอเควาล่านะฮะ ไปต่อ ซ้อนครับ ครั้งนี้ดี มาแน่นอน ฟ้า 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 มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม อะไรเนี่ย
Yes, I have seen it.
ไม่ใช่โอ้ยจีไน
I may not live it, but I used to be a leader.
โอ้ โอ้
If you can't accept reality, there's no future.
เจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ของเกมนี้จีไนนะฮะ เฮ้อ อ่า สรุปนะครับ ครั้งที่สิบหก จีไนหนึ่ง วาลาหนึ่งนะฮะ เออ สิบเจ็ด การันตีแล้วล่ะ อย่างเงี้ย รอประตูเปิด
A new companion has arrived.
เมื่อกี้มันดี ครับ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยครับ ไม่ได้ครับ สิบแปด ไม่เกี่ยวแล้วครับ เรื่องประตู กดเลยดีกว่า สิบแปด จบไป สิบเก้า ข้าม มาแล้ว ฟ้าต่อ ฟ้าต่อครับผม ทำไมฟ้าบ่อยจังเลย แล้วก็ไม่ได้สักที มาสิ มาแล้วครับผม โอ้ย
いい感じですね。
เฮ้ย
ありがとうございます。
ก็ยังชั่วได้แล้วนะครับ สรุป โอ้ เรตติ้ง สี่จุดเก้า นะครับ Estelle สวยงามนะ สวยมากครับ สวยมาก น้องสวย น้องสวย อ่ะ สรุปกันนะครับ หมดไป สิบเก้า ครั้งนะฮะ นี่ สิบเก้า ครั้งเนาะ แล้วก็ได้ Estelle มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอไม่ให้เกลือกันนะครับ ขอให้สุ่มได้สัก สองครั้ง สาม ครั้งก็ออกกันเลยนะ สำหรับน้อง Estelle ในตู้นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย